เป็นไร ฮะ เป็นไร หันมาคุยกับแม่ดีๆดิ หันมานี่เร็ว แล้วทำไมชอบโวยวายแบบนี้ เป็นไร เอากัดกัดเข้าไป มาหาแม่มา หาแม่เร็ว มีตังครับ อ้าว มาหาแม่เร็ว มีตัง เป็นไร ฮะ เป็นไรทุกวันเลย ร้องอย่างเงี้ยทุกวันเลย เป็นไร ทำไมก่อน เป็นไรก่อน มาหาแม่มา มาแม่เล่นด้วยมา มาเร็ว มาเร็วเร็ว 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 จากก็เป็นอะไร มาสิ ลุกมา ลุกมาเร็ว หาแม่ครับมา ไหนเป็นไร มา แค่เนี้ย แค่เนี้ยที่ต้องการ แค่นี้เลย แค่นี้เลย โอ้โหย มีตังค์เอ้ย ก็บอกว่าออกมาแม่จะเล่นด้วย มาเดี๋ยว ออกมาก่อน ออกมาดีๆดิ ออกมาดีๆเร็ว <laughs>